สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมวันนี้ก็มีทีเด็ดบอลสกอร์สูงแรกสูงเต็มมาแนะนำนะครับเป็นคู่ VIP นะครับผม ก็คู่นี้จะอยู่ในลีกของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นลีกใหญ่ นะครับเป็นวูฟแฮมตันเจอกับคริสตัลพาเลซนะครับในเวลา 1:30 นะครับผม คู่นี้ราคา เต็มเวลาเปิดมาอยู่ที่ 0.91 กับ 0.99 นะครับส่วนครึ่งแรกเปิดมาอยู่ที่ 0.84 กับลบ 0.94 นะครับคู่นี้ผมแนะนำนะครับครึ่งแรกใส่ไปเลยครึ่งเม็ดนะครับ1เม็ดมีแน่ๆในครึ่งแรก แล้วก็เต็มเวลานะครับคู่นี้เปิดมาอยู่ที่2เม็ดนะครับผมก็จะให้ไปอยู่ที่ 1.5 นะครับผม เสี่ยงน้อยอันตรายน้อยนะครับเสี่ยงมากอันตรายมากนะครับผมก็แนะนำให้ประมาณนี้พอนะครับความมั่นใจคู่นี้อยู่ที่ 90% นะครับ คู่นี้เป็น VIP นะครับย้ำเป็น VIP นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับชอบตามได้เลยครึ่งแรกแล้วก็เต็มเวลานะครับชอบตามได้เลยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากเข้ากลุ่ม VIP นะครับผมดูใต้คอมเมนต์นะครับมี คัดทีเด็ดบอลหน้าบ้านแล้วก็บอลสกอร์สูงต่ำนะครับครึ่งแรกแล้วก็เต็มเวลาให้ในกลุ่มนะครับใครที่อยากเข้า ทำตามใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับผม แคปแล้วส่งมาได้ใน LINE ใน ลิงก์ที่แปะไว้ให้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม